วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ 4 ประตูนะคะ ผ่อนเบาๆเหมาะมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมีภาระเยอะ แต่อยากมีรถอีกสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาท เปิดท้ายง่ายๆ เพียงแค่แตะปุ่มยางนี่นะคะ เปิดท้ายขึ้นมา จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีชาวต่างชาติมาซื้อไปตีกอล์ฟ งงไหมคะ ซื้อไปขับไปตีกอล์ฟได้เลยใส่กอล์ฟขับได้เต็มๆเลยนะคะ ทั้งเซ็ตทั้งชุดสำหรับที่นั่งคนขับนะคะ เป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ แผงประตูนะคะก็เป็น soft touch เป็นหนังเหมือนกันนะคะ ตัวล็อกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันมาให้ด้วย ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ เพียง 999 บาท จบทุกอย่าง วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ 4 ประตูนะคะ ผ่อนเบาๆเหมาะมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมีภาระเยอะ แต่อยากมีรถอีกสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาท Mazda 2 Coupe เครื่อง 1,500 cc เป็นรถปี 2020 คันนี้สวยมากทุกคน เป็นสีเทาดำนะคะ สเกิร์ตรอบคันกระจังหน้า M นะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟใสกิ้งเลยนะ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้ล้อเดิมไปเลยนะคะ ได้ล้อศูนย์เดิมมาสด้านะคะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปนะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างแล้วนะคะ มือจับค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ กันสาดนะคะ New Mazda 2 ตรงรุ่นแบบนี้เลย มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้างนะ คันนี้นะคะเป็นรถ 4 ประตูดีไซน์ปราดเปรียวเห็นไหมคะทุกคน นะคะ สเกิร์ตรอบคัน Mazda 2 Elegant นะคะ แบบนี้เลยนะ เปิดท้ายง่ายๆ เพียงแค่แตะปุ่มยางนี่นะคะ เปิดท้ายขึ้นมา จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีชาวต่างชาติมาซื้อไปตีกอล์ฟ งงไหมคะ ซื้อไปขับไปตีกอล์ฟได้เลยใส่กอล์ฟขับได้เต็มๆเลยนะคะ ทั้งเซ็ตทั้งชุด นะคะ เห็นมากับตาแล้วนะ ถือว่ากว้างสุดๆเลยนะคะ นี่นะคะ แผ่นรองยางนะคะ ติดรถมาด้วยเจ้าของเดิมรักและถนอมรถมานะคะ Mazda 2 ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่านะคะน็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเดิมตะเข็บนี่แบบจากโรงงานเลยนะทุกคนนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้อุ่นใจไหมคะ อุ่นใจกดไลค์ให้หน่อย ขอบคุณค่ะนะคะ มาดูกันต่อนะ ที่ที่นั่งผู้โดยสารบ้างนะคะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ แผงประตูจะเป็น soft touch นะคะ แล้วก็หนัง วัสดุแข็งแรงทนทานนะคะ เบาะจะเป็นเบาะสีเบจนะคะ ลายตัดเย็บสวยๆ ลายผ้าสวยๆเลยนะคะ ไม่มีตรงไหนชำรุดนะ ฉ่ำๆนะ สะอาดด้วย สำหรับที่นั่งคนขับนะคะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ แผงประตูนะคะก็เป็น soft touch เป็นหนังเหมือนกันนะคะ ตัวล็อกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันมาให้ด้วย พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย M ปีกนกพร้อมถุงลมนิรภัย SRS Airbag มาให้ค่ะ นี่นะคะ ขึ้นรถกัน ตรงกลางนะคะเน้นแบบ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ มีช่องแอร์นะคะ 4 ช่องด้วยกันหมุนได้ 360 องศาแบบนี้เลย ตรงกลางนะคะนี่กดไฟฉุกเฉิน ช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ ตรงกลางมีจอแสดงผลนะคะ สามารถเล่น FM AM สแกนหาช่องได้เลย กดปุ่มเมนูตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดปุ่ม AC ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อความเย็นฉ่ำของแอร์นะคะในรถเลย ได้ขับเกียร์ออโต้ที่วางแก้วนะคะ power outlet ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ มีเก๊สใส่ของด้านนี้ ถุงลมนิรภัย SRS อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ และคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้4ประตูอีกหนึ่งคัน ที่สวยมากๆทุกคน ได้ราคาแล้วจะตกใจนะคะ คันนี้นะคะ ปกติอยู่ที่ 259,000 บาท วันนี้ลดให้พิเศษ 30,000 เลยนะคะ อยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้นค่ะ Mazda 2 Groove เครื่อง 1,500 ปี 12 นะคะ คันนี้ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดที่ 4,653 บาทเลยนะคะ ได้ยาวๆนะคะ ผ่อนกันเบาๆนะคะ เพียงแค่ 4,600 เท่านั้นทุกคนนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ทักแชทโทรหา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยออกรถค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆ อีกเยอะเลยนะคะ กดติดตามกันไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ